การที่จะอัปเกรดเป็นยูพิกเกอรได้คุณต้องซื้อสินค้าที่เรียกว่ายูพิกช h อยส์ว่าแต่ยูพิกช h อ i c e คืออะไรละ่ะยูพิกช h อยส์คือสินค้าพรีเมียมคัดพิเศษสำหรับคุณจาก u p พิกเมื่อคุณซื้อสินค้า u p พิกช h อยส์แล้วคุณจะได้อัปเกรดเป็นยูพิกเกอรและจะมีรหัสคำเชิญเป็นของตัวเองทันทีในส่วนของวิธีการซื้อก็ง่ายดายมากเพียงกดปุ่มยูพิกเกด้านล่า เราก็จะเข้าสู่หน้า You Pick Choice เลือกสินค้าที่คุณอยากช็อปในหมวดหมู่ You Pick Choice เมื่อเจอของที่ถูกใจแล้วให้กดปุ่มซื้อเลยและทำการชำระเงินจนเสร็จสมบูรณ์เมื่อสินค้าส่งตรงถึงบ้านคุณเพียงเท่านี้ คุณก็ได้อัปเกรดเป็นยูพิกเกอร์และมีรหัสคำเชิญเป็นของตัวเองทันทีมาจอยคอมมูนิตี้ยูพิกเกอร์กันนะพร้อมรับสิทธิประโยชน์ต่างๆอีกมากมายอย่าลืมติดตามข่าวสารพร้อมคลิกเด็ดๆสินค้าดีๆพร้อมแชร์ได้ที่ Link Thailand. Facebook Thailand. Instagram Line. ์อินยูพิกไทยแลนด์เฟซบุ๊กยูพิกไทยแลนด i อินสตาแกรมยูพิกทีเอชไลน์ทียูพิกทีเอช